สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ไอซ์ก็อยู่กันที่จังหวัดระยองค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ชายหาดสวนสนนะคะ และเราก็ได้พักได้ที่พักอยู่ตรงข้ามกับชายหาดเลยคือดีมากๆเลย วันนี้นะคะเราก็จะพักกันที่ฉัตรนิภาบีชรีสอร์ทนะคะ จังหวัดระยองนั่นเองค่ะ ดูท้องฟ้าด้านหลังสีสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะทุกคนไปเลย นี่นะคะก็คือบรรยากาศโหน้ำสีฟ้าเลยสีครามเลยทุกคน ท้องฟ้าข้างหลังก็สวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้จองนี่ จองโต๊ะนั่งแล้วนะคะ ริมหาดค่ะ เราจะมาดินเนอร์ทานอาหารเย็นกันที่นี่นั่นเองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอิงฟ้ากันอิงฟ้าทำอะไรอยู่นะ อิงฟ้าทำอะไรอยู่
กำลังร่อนทรายไข่
กำลังร่อนทรายเหรอพี่มิกทำอะไรอ่ะ
กำลังกางอยู่ครับ
<laughs> อ๋อเล่นทรายไม่เล่นน้ำกันเหรอ
เอาอ่ะเยอะ
ไปเร็วไปเล่นน้ำกัน
โอ้
มิกไปเล่นยังเล่นแล้วเหรอ
เล่นแล้วเล่นกันหมดเลย
ไม่ชวนอิงฟ้าไปเลย
เล่นไปแล้วไม่ชอบ
เป็นไงรสชาติ
เป็นไง
รสชาติ
หวานหวาน
หวานหวานหวาน
ไหนเยะ ฟันดำไหม
หวานไม่เปื่อน
พ่อวิวัฒน์ทำให้กินวันนั้น
ก่อนตอนนี้ผมอยู่สงขลา
อะไรตอนนี้ผมมา
จริงๆอ่ะหมึกเนี่ยมันมีคอเลสเตอรอลสูงนะ คือมันมันกินแล้วมันลดความเครียด
วิชาการวิชาการ
แก้ความขัดแย้งภายในใจได้
ความรู้สุดๆ
ความขัดแย้งภายในใจ ไม่มีความขัดแย้งภายในใจไหม
หวานหวานหวาน
เธอคนดูปากปากดำเลย
นี่เขาเรียกคนประสบการณ์
มัน มันลดรอยแตกร้าวภายในครอบครัวได้นะ
จะมีอะไรมาลบได้หรอ
ไอ้ไอ้
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมากินหมึกเลยนะ หมึกน้ำดำกันค่ะทุกคนนี
เมื่อกี้หาดอะไรหาดลับแล
่ หาดสวนสนจังหวัดระยองนะคะ
สดๆวันนี้
เออ
สวนสนนี้
ปลาหมึก
ใช่เหมือนปลาหมึกเลย
ดูฟันเลย
ใช่อ่ะ เหมือนปลาหมึกเลยอ่ะ <laughs> อร่อยอร่อยดีหวานหวานไง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ฉัตรนิภาบีชรีสอร์ทค่ะ มีเตียงหนึ่งเตียงแล้วก็เตียงเสริมอีกหนึ่งเตียงนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นจอทีวี นะคะนี่เลย มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วย นี่แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้เลย อันนี้เป็นตู้ เสื้อผ้านั่นเอง มีตู้เย็น อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำ งั้นนี้คือโซนอาบน้ำค่ะทุกคน นี่ห้องเล็กแบบมินิมอล อันนี้นะคะก็เป็นสระว่ายน้ำอีกที่หนึ่ง อันนี้เป็นโซนหน้าโรงแรมนะคะสระว่ายน้ำกว้างมาก ตรงนี้เหมือนลึกเลยอะ ดูดิ โอ้ อากาศดีมาก
เร็วเร็ว อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่ฉัตรนิภาบรีสจังหวัดระยอง ตรงนี้เหมือนเป็นที่นอน นี่ นี่อ่างของเบบี อ่างเบบี
อ่างสปาน้ำผุ
ลงได้ไหม ได้ อุ้ยเก๋อะมีน้ำพุด้วย โอ้สระกว้างมาก ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ เราก็จะมาเล่นสระว่ายน้ำกันค่ะทุกคน มืดมากๆเลยดูสิโอ้ มืดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอิงฟ้ากันดีกว่าค่ะทุกคน
สปาตูด
ตอนนี้นะคะเราก็มาเล่นน้ำค่ะ ยามค่ำคืน เจ๊ลงสระแล้วค่ะ
โอ้ยถ่ายสั้นนิดเดียวเอง
อิงยืนครึ่งตัวเอง
ตัวที่ไหนเท่าเข่าเองว่าดู แล้วฉันจะไปอะไรได้เนี่ย
พี่ไอ้มันมีสปาตูดด้วย มันให้สปาตูดตูดตูดมันตดออกมา
ทุกคนคะ ตอนนี้มีผู้ประสบภัยค่ะ มีผู้ประสบภัยนะคะคนนี้ เป็นไงบ้างคะ ผู้ประสบภัยนอนอยู่ริมขอบสระค่ะทุกคน เราจะทำไงดีคะผลักเขาออกลงน้ำเลยใช่ไหมคะ ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เขามีชีวิตแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เขามีชีวิตแล้วนะคะ ไปกระโดดลงน้ำอีกหนึ่งที เออ กระโดด โอ้
นอนแผ่ร้องแอะ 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 นอนแผ่ร้องแอะ
ตอนนี้นะคะเป็นเวลาห้าทุ่ม ประมาณห้าทุ่มเศษๆนะคะเราสองพี่น้อง ก็มาอาบน้ำ
มีสามพี่น้อง
เราสามพี่น้องนี่หว่าเออมีน้องบูด้วย เราก็มาอาบน้ำนะคะ ใส่ชุดนอน จะไปนั่งเล่นอยู่ริมหาดต่อค่ะทุกคน
ไม่ใส่รองเท้าด้วย
ไม่ใส่รองเท้าด้วย สภาพ แล้วดูผมเนี่ย นะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกไปที่หาดกันต่อนะคะ จะนั่ง ดึกๆดื่นๆจะไม่นอนค่ะทุกคน สภาพหน้าแบบโอ้ ตอนนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปรับประทานอาหารเช้า
ฟ้าตื่นยัง
ไอ้บูตื่นหรือยัง บูตื่นยังคะ
หรอ โหมาถึงกดน้ำ เวอร์ว่ามาถึงกินน้ำส้มก่อน นี่นะคะ มาทานอาหารเช้าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะข้ามฝั่งไปทะเลจ้า
เร็ว
หัวสะท้อนมาก คิดว่าคงงว่าทำไมใส่ชุดเดิม
มานั่ง
เอามาสามชุดค่ะเหมือนเดิม
คือมันกันสามชุดเลยเหรอ
ก๊อปชุดมาเป็นชุดนี้สามตัวเสื้อแบบนี้สามตัว
หิวมาก อยากจะโชว์
จริงดูดิทำได้ไงอ่ะ
ไปว่ายเร็วมาก
เก่งเลยอ่ะดูดิ ตายแล้วดูหน้าดูหน้าเหมือนจะตายเลย